แล้วค่ะทุกคนมาแล้วนี่ของขวัญ <laughs> ของขวัญจากนี่ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ของขวัญจากพี่กุ้งมาแกะดูซิว่ามีอะไรบ้างปีนี้ทุกคนทุกคนมาแกะกันทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ปีใหม่แล้วเป็นยังไงกันบ้างนี่นี่พิเศษ <laughs> พี่กุ้งนะคะ เอฟ ซี ติดตามแม่ก้อยมาหลายปีแล้วทุกคนส่งอะไรมาให้ทุกคนก็คือขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ติดตามแม่ก้อยมานะ ขอบคุณ <laughs> ทุกคนขอบคุณมากโอ้ โอ้อะไรอะไรมาดู ทุกคนดู นี่ อ่าทุกคนคืออะไรนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ใครยังไม่รู้จักแม่ก้อยนะคะ แม่ก้อยพาทำค่ะทุกคนแม่ก้อยพาทำทำคลิปเกี่ยวกับเกษตรนะคะ แล้วก็ ดี ไอ วาย แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเคล็ดลับแม่บ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอบคุณมากๆแบบว่า ดูดิ เอฟ ซี ส่งมาให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่กรุงคนสวยมากๆค่ะ เป็นอะไรคะแม่พี่กรุง พี่กรุงจะทำขนม ทำขนม ทำขนมแบบ เนี่ยค่ะทุกคน พี่กรุงทำขนมเปี๊ยะทุกคน นี่ขนมเปี๊ยะพี่กรุงแบบว่าเป็นขนมเปี๊ยะแบบ ไส้เค็มไส้ลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีหลายแบบนะ จะมีหลายไส้ทุกคน นี่พี่กรุงก็น่ารักค่ะทุกคน ดู โอ้ น่ากินมากทุกคน เป็นขนมเปี๊ยะ ไส้เค็มไข่เค็มใช่ไหมคะคุณพ่อ เนี่ยคือพ่อกุ้งชอบมาก คือจะบอกว่าพ่อกุ้งก็ชอบขนมเปี๊ยะแม่ก้อยก็ชอบขนมเปี๊ยะทุกคนน่ารักมากดูพี่กุ้งแพ็คมาอย่างดี ทุกคนขนมเปี๊ยะ อร่อยมากทุกคน คืออร่อยอร่อยจริง อร่อยแบบว่าแบบเป็นเออพี่กุ้งเปิดร้านอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วทุกคนนะคะ เป็นแบบแบบเป็นขนมเบเกอรี่ homemade นะทุกคนนะ ขนมเพียบเลยขอบคุณพี่กุ้งมากๆค่ะ ทุกคนมาดูของแม่ก้อย ว้ายเพียบเพียบเพียบโอ้ โหพี่กุ้งทำขนมอร่อยมากทุกคนทุกคนแม่ก้อยแนะนำเลยเดี๋ยวแม่ก้อยจะทิ้งพิกัดขนมเปี๊ยะไว้ให้ด้วยทุกคนมาดูอะไร พี่กุ้งบอกแม่ก้อยว่าแม่ก้อยส่งขนมเปี๊ยะมาให้กินทุกคนดู โอ้ อะไรอะคุณพ่อ เฮ้ย อะไรเลยอะ <laughs> โอ้ยตื่นเต้น อะไรคะเดี๋ยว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  โอ้ ยน่ารักอะโอ้ยทุกคนคืออะไรโอ้ยกระเป๋าลายซากุระน่ารักมากเลยโอ้ยพี่กุ้งน่ารักตลอดดูส่งของมาให้แม่ก้อย โอ้ยกระเป๋าเฮ้ยโอ้ยก็เป็นกระเป๋าตังค์กระเป๋าใส่ลิปสติกโอ้ยออกญี่ปุ่นญี่ปุ่น Korea Korea น่ารักมากทุกคนใส่ลิปสติกใส่เครื่องสำอางใส่ตังค์จ้ะ โอ้ โอ้ยน่ารักทุกใบเลยเหมือนเหมือนลูกเอาของคุณแม่ของคุณลูกของพี่โกกิของน้องกิ๋วพี่กุ้งน่ารักมากขอบคุณค่ะแล้วมาดูตัวต่อไปทุกคนมาแกะกล่องแกะกล่องรับปีใหม่ อะไรอะไรคะอะไรอุ้ยน่ารักอะไร หมวกเหรอคะ โอ้ย อุ้ยน่ารักมันแม่ก้อยไม่มีหมวกคลุมผมเวลาอาบน้ำพอดีทุกคนโอ้ยน่ารักใช่ไหมหมวกคลุมผมแล้วก็เป็นหมวกที่แบบว่าใส่แบบกันหนาวได้ด้วยทุกคนอุ่นๆนะใส่ไปสวนอุ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเออนี่ไม่เคยเห็นอันนี้น่ารักเออคลุมคลุมหัวอาบน้ำก็ได้หรือแบบหนาวๆแบบปิดหูแบบหนาวๆเนาะสีโอรสโอ้สวยโอ้พี่กุ้งรู้ใจสวยสุดๆทุกคนขอบคุณมากๆสวยขอบคุณพี่กุ้งมากๆขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณอาเฮียกรคือลูกชายนะแล้วก็ขอบคุณอาเฮียนะคะแบบ โอ้ขอบคุณเอ็นดูแม่ก้อยนะส่งของขวัญ <laughs> ปีใหม่มาให้ด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่กุ้งแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่กุ้งแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมากค่ะที่ติดตามแม่ก้อยเนาะทำแม่ก้อยทำคลิปเกษตรมาแบบ หกเจ็ดปีแล้วทุกคน โอ้สวยจังฮะอะไรคะ ฮะ เฮ้ยสวย โอ้ เฮ้ยสวยจังเลย โอ้เนื้อผ้าสบายด้วยทุกคนโอ้ยเฮ้ยเป็นยังไงชุดสั้นชุดยาวเดี๋ยวดูนะทุกคน โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยสวยเป็นชุด เป็นเป็นผ้ายีนเบาๆนะคะไม่หนานะแล้วก็จ้ำแขนสวยๆอย่างนี้เลยทุกคนคือใส่แล้วสวยมาก อ่า โอ้ยน่ารัก น่ารักน่ารักทุกคนแล้วก็ขับผิวด้วยนะคะทุกคนคือเป็นเทคนิคใครแบบว่าอยากแต่งตัวให้ดูเด็กแล้วอ่อนเยาว์นะเสื้อผ้าของเรานะใส่แล้วจะต้องดูอายุเด็กกว่าจริงห้าปีถึงสิบปีนะเป็นเคล็ดลับนะเพื่อนๆโอ้ขอบคุณพี่กุ้งมากนะคะโอ้ยรู้ใจ อันนี้ใส่เข้าสวนได้เลยทุกคนสวยมากแล้วก็ขับผิวโอ้ยขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณอะไรมากแล้วก็ชิ้นต่อไป โอ้ โห เฮ้ยอุ้ยเซ็กซี่เลยน่ารักทุกคนเป็นเสื้อที่น่ารักผ้านิ่มมากเลย นี่อุ้ยตัวนี้ก็สวยสงสัยต้องให้พี่โกกิกับน้องกิ๋วนะต้องให้เขาดูนะ สวยมากเลย อุ้ยสวยค่ะทุกคนผ้านิ่มมากทุกคนแล้วก็สวยสุดๆนิ่มสุดๆอืม สวยสวยใส่กับกางเกงยีนใส่กับ ขาเกงขาสั้นหรือกระโปรงได้เลยสวยขอบคุณมากค่ะพี่โก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ดูสิ เฮ้ย อุ้ยตัวนี้ไม่ค่อยชอบโอ้ยแต่แต่แบบไม่ใช่ไซส์เราเนาะทุกคนแต่แม่ก็ชอบสไตล์สีขาวแขนยาวแล้วแบบว่าเออเปิดครึ่งตัวอย่างเงี้ยทุกคนมันจะดูเด็กมากดูเด็กมาก แต่สงสัยน่าจะเป็นของพี่โกกิแล้วแหละ อุ้ยสวยมากพี่กุ้งขอบคุณมากนะคะ อืมพี่กุ้งน่ารักสุดเออขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบพูดคุยคอมเมนต์กับแม่ก้อยนะแล้วก็ ขอบคุณทุกท่าน อะไรคะ เออเป็นผ้าพันคอ ใช่ไหมใช่ใช่ ใช่เป็นผ้าพันคอแบบผ้าแพรสวยๆสวยใส่กับชุดสีขาวแบบผูกคอสวยๆเนาะ อะไรต่อไป นี่คืออะไรทุกคน ไม่เห็น นี่คืออะไร โอ้ยทุกคนน่ารักจังเลย โอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยทุกคนใส่แล้วแบบขับผิวสุดๆอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเป็นสไตล์ไหนนะทุกคน โอ้ โอ้ยทุกคนน่ารักมากเลยเป็นแบบชุดแสกสวยๆอ่ะโอ้ใส่แล้วดูขับผิวมากทุกคนโอ้ย โอ้ยขอบคุณพี่กุ้งมากนะคะน่ารักมากๆขอบคุณขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยค่ะโอ้น่ารักเอ็นดูเอ็นดูแม่ก้อยแล้วครอบครัวนะดูแต่ว่ามีชุดสวยๆมาให้แม่ก้อยใส่ด้วยขอบคุณมากจากใจค่ะทุกคนสวยไหมชอบชอบชุดไหนอย่าลืมคอมเมนต์แม่ก้อยใส่ชุดไหนสวยอย่าลืมคอมเมนต์นะคะทุกคนสวยมากทุกคนผ้าแบบนุ่มใส่สบายมากแล้วก็อะไรอีกคะ ดูทุกคนอันนี้เป็นของอะไรคะเดนทิเต้เป็นบ้วนปากกับตัวยาสีฟันโอ้โหสวยอ่ะเป็นสูตรฟ้าทลายโจรตัวนี้โอ้ยนี่ได้เซตนี้คือออกจากบ้านได้เลยไม่ต้องจัดกระเป๋าละพี่กุ้งจัดให้เหมือนอารมณ์จะไปเที่ยวได้เลยทุกคนเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์ดูแลทำความสะอาดแล้วก็มีขนมให้ด้วยทุกคน แล้วนี่อะไรเอ่ยเป็นโอ้ baby face เป็น อ่า Smooth E and anti aging ก็คือความอ่อนเยาว์ทุกคน ขอบคุณพี่กุ้งมากมาก <laughs> มีเซตดูแลผิวดูแลผิวหน้าและดูแลฟันและช่วงปากด้วย น่ารักแล้วนี่อะไรเอ่ย นี่คืออะไร โอ้ยทุกคนโอ้ยแม่ก้อยอยากได้อะโอ้ยแม่ก้อยดูอยู่แม่ก้อยอยากได้คือมันเป็นกระเป๋าแบนๆเขาเรียกว่าใส่กับสูทที่เป็นสูท blazer สวยๆตัวใหญ่ๆผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาใส่สูท blazer สวยมากแล้วก็มีกับกระเป๋าแบนๆอย่างนี้ทุกคนเฮ้ยน่ารักมากใส่กระเป๋าสตางค์ใส่เอกสารใส่มือถือใส่อะไรนะโน้ตบุ๊ก อ่าใส่โน้ตบุ๊กใส่แท็บเล็ตสวยมากทุกคนแบบว่าจะสะพายใส่ชุด blazer อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าอย่างเงี้ย เนี่ยสะพายอย่างเงี้ยสวย ดูทุกคนสวยมาก เออทุกคนดูน่ารักสุด ว้าวกุ้ง ทุกคนโอ้ยตายแล้วรู้ใจอะไรกันเนี่ยเป็นผ้าห่มผ้าห่มโพนี่โอ้ เป็นผ้าห่มโพนี่ทุกคนดูโอ้ยน้องกิ๋วบ่นอยากได้พอดีเลยอะทุกคนโอ้ยขอบคุณพี่กุ้งมากนะคะ ดูเป็นผ้าห่มโพนี่นี่น้องโกกิกับน้องกิ๋วยังไม่มาพี่โกกิกับน้องกิ๋วยังไม่มาถ้ามาเห็นได้แบบกรี๊ดบ้านแตกนะขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณอาเฮียมากๆค่ะขอบคุณน้องกรณ์มากๆนะคะส่งของขวัญปีใหม่มาให้กับแม่ก้อยนะคะบอกขอบคุณมากจากใจแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็จะบอกว่าขอบคุณพี่กุ้งที่เอ็นดูแม่ก้อยนะคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าขนมขนมพี่กุ้งอร่อยมากเดี๋ยวแม่ก้อยโชว์ขนม นี่ไงทุกคนนี่คือขนมเปี๊ยะ ไส้ถั่วนะคะและก็มีไข่เค็มเต็มเต็มลูกเต็มเต็มฟองแบบอารมณ์แบบ <laughs> เหมือนมีสองฟองเลยคือลูกใหญ่มากทุกคนแม่ก้อยชิมแล้วแบบนี่สิสูตรที่แม่ก้อยตามหาคือได้ซื้อฝากพี่ฝากน้องก็สูตรนี้เลย แม่ก้อยให้ดูนี่ทุกคน ขนมเปี๊ยะ ไข่เค็มเต็มเต็มลูก โอ้ลูกใหญ่มากทุกคนลูกใหญ่มาก แล้วแบบว่าเนี่ยพี่กรุงจะแพ็คมาอย่างดีนะคะทุกคนคือมันก็จะบอกว่าคือมันใหญ่มากทุกคนค่ะนี่ ให้ดู คือไข่เค็มเต็มเต็มฟองค่ะเพื่อนๆอืมไข่เค็มเต็มเต็มฟอง เนี่ยไข่เค็มเต็มเต็มฟองเลยค่ะเป็นลูกเป็นลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือจุกอะอารมณ์แม่ก้อยว่าเหมือนพี่กรุงใส่ไข่เค็มมาสองลูกอย่างนั้นเลยนะทุกคนคืออย่างนั้นเลยคือไข่เค็มเป็นไข่เค็มที่ลูกใหญ่มากทุกคน แนะนำเลย อืม อืม อร่อยมากๆอืมทานกับชากาแฟชาเขียวมัทฉะ เป็นสุดหรือน้ำสมุนไพรน้ำต่างๆสูตรต่างๆที่เพื่อนๆชอบนะอืม แม่ก้อยแนะนำเลยคือไม่ผิดหวังทุกคนจะซื้อเป็นของฝากให้คุณผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือจะซื้อทานเอง ไม่ผิดหวัง อืม อร่อยมาก แล้วก็จะทิ้ง เอาพิกัดไว้ให้นะทุกคนนะจะเป็นไลน์ของพี่กรุงจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปเลยทุกคน อร่อยจริงแม่ก้อย confirm อร่อยจริงไม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณพี่กรุงมากนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากจากใจเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณพี่กรุงมากนะคะขนมเปี๊ยะอร่อยอร่อยแม่ก้อยทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วใครอยากกินขนมเปี๊ยะอร่อยอร่อยเหมือนแม่ก้อยพิกัด ใต้คลิปเลยจ้าบ๊ายบายไปก่อนนะทุกคน <laughs> ขอบคุณพี่กรุงมากค่ะขอบคุณมากจากใจจ้า